ใบนี้นะครับ เป็น ใบพิเศษเพราะว่า HDMI ไม่ติด DisplayPort ติดทั้ง 3 พอร์ต สภาพสวยมาก นี่ เพราะฉะนั้นผมจึงแคปภาพจอมาไม่ได้ แต่ว่าใช้กล้องได้ ก็ จะให้ดูสภาพทั่วทั้งใบครับ ต่อไปเพิ่ม 8+8 รุ่นเป็น ASRock Steel Legend RX 9070 XT เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้กล้องเห็นไหม เอาเฮ้ยกดผิด เอาใหม่นะ นี่ อยู่ตรงเนี้ย เป็นแรม 16 กิก GDDR6 256 บิตนะครับ PCIe 5.0 x16 Base 1660 MHz Game Clock 2400 MHz และ Boot Clock 2970 MHz Memory Clock 2518เดี๋ยว จะผมใช้ตัวแปลง ตัวแปลงก็คืนบิตไปแล้วนี่หว่านะ คืนไปแล้วอ่ะ ถ้าแปลงอ่ะมันก็เล่นเกมไม่ได้ดีเพราะ FPS ถ้าผ่านตัวแปลงอะแดปเตอร์มันเป็นแค่หัวแปลงอ่ะ แปลงจาก DisplayPort มาเป็น HDMI มัน FPS มันได้น้อย Hertz มันได้น้อยนะพูดงี้ Hertz มันได้น้อย ก็ ขายแบบนี้แล้วกัน นะ นี่ก็พอร์ตครับ พอร์ต Display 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 HDMI เนี่ยไม่ติด เสียบแล้วภาพไม่ขึ้น นอกนั้นสวยทั้งใบ FurMark ให้ดู แรมเป็น Hynix เนอะ256 บิตนะ เนี่ยดูตรงนี้นะครับ มันไม่ค่อยเห็น ก็ถือว่าเป็นใบพิเศษแล้วกัน เดี๋ยวราคาพิเศษไป FurMark อุณหภูมิดีด้วย 50 องศา 51 ปล่อยไว้สักพักแล้วกัน อยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวหยิบมาให้ดูครับ ผลงานก็มีมากมายให้รับชมนะครับ จริงๆใบนี้ก็อยากให้มีผลงานเป็น ค่าสถานะตัวเลขที่ผมชอบทำนั่นแหละ แต่ว่า น้อง HDMI ไม่ติด เรื่องพัดลมรอบพัดลมอะไรนี่สบายครับ ชิลครับ พัดลมหมุนอยู่ 31% อุณหภูมิอยู่ 56 องศาแบบ full load 1,400 1,505 RPM ครับ รอบคือชิลมากตรงนี้สบาย อันเนี้ยผมก็เปิดจริงๆก่อนหน้าจะมาทำคลิปนี้ ผมเปิด test Full Mark หรือ Full Mark 2 นะครับ นานมาก ใช้งานดีเลย สภาพสวย เสร็จ shutdown เปลี่ยนรู HD เอ้ยเปลี่ยนรู Display Port เสียบให้ดู ต้องกล้องนี้ shutdown นะ ปึ๊บ shutdown รูนี้คือ 1 2 3 นี่รูที่ 3 ดับแล้ว เสียบรูที่ 2 แอบเสียดายอยู่เนี่ย สีขาวด้วย ใบพัดใส ทำไม HDMI ไม่ติดสภาพสวยขนาดนี้ มีผิดพลาดกันมั่งนะ จิ้ม ตึ๊บพอจิ้มปุ๊บก็จะไฟขึ้นอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเข้า Windows ครับ บอร์ดที่ใช้เป็น TUF Gaming นะครับ Gen ที่เอามาใช้คือ LGA 1700 CPU เป็น Gen 12 เป็น i7 12700 นะ งดงามตามท้องเรื่อง จะหมุนเมื่อร้อนนะครับ ASRock สวย งามเลย ต่อไปรูที่ 1 Display Port ดับ shutdown ก่อน Shutting down นี่ครับ โลโก้ของทาง Gling-Computer มีผลงานอยู่บน YouTube มีคลิปเยอะนะครับ คลิปวิดีโอที่ผมทำออกมาค่อนข้างเยอะมากเลย ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ เปลี่ยนนี่ช่องที่ 2 ใช่ไหม แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นช่องที่ 1 แล้วเดี๋ยวมาสตาร์ท ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วก็นำขึ้นเว็บไซต์ครับ มีคนไอนะครับ ก็เหมาะกับท่านที่จอมีเป็น DisplayPort นะครับ ก็ใช้ DisplayPort ไปเลยHDMI ไม่ติดก็ใช้สาย DisplayPort ไปเลย ใช้กับจอ Gaming อะไรแบบนี้ก็ ว่ากันไปครับ สวยๆ shutdown เดี๋ยวมาดูสภาพภายนอกกัน น่าเสียดายนะ ถ้า HDMI ติดนี่ได้ The Last of Us กันเลยนะ ที่เราเล่นกันประจำ แล้วก็ยังมีน้อง 4080 Super นะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปเลยคือ Amp Holo ของทาง Zotac นะครับ เผื่อใครทักแชทมาหลังบ้านนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้ลงขาย นะ อันนี้ แล้วก็มี X670E บอร์ด แล้วก็มี RTX 3080 สวยๆ นี่ แต่ผมหยิบ อ๋อ ผมไว้ตรงนี้ RTX ง <laughs> งว่าวางการ์ดจออื่นๆไว้ตรงไหน เอาสีงอกก่อน เพราะว่าเกะกะ ต่อไปเพิ่มตรงนี้เป็นจำนวน 8+8 พิน การขยับสายไฟจับที่หัวขั้ว พยายามจับหัวขั้ว แล้วกดที่ แง่ง มันจะมีแง่งอยู่เห็นไหม ให้กดลง แล้วค่อยดึงออก น่าสงสารจังเลย ใครจะรับน้อง Steel Legend ไป แจ้งได้นะครับ และสภาพอย่างสวยอย่าบอกเลย นี่ด้านหลัง ASRock 1 2 แชะ 1 2 แชะ อุณหภูมิดีด้วย สภาพสวยงามเลย Steel Legend นี่ 1 2 แชะ เดี๋ยวไปซูมกัน 1 2 1 2 แชะ สวยทุกอนู มีใบเดียวนะครับ ดูฮิตไปดิ เนี่ย HDMI ที่ไม่ติด DisplayPort ติดหมด เพจหลังเงาวับเลย มาซูมกัน สีขาวก็เลอะง่ายหน่อยตรงนี้สีเทา อยู่ในเคสก็คงไม่เลอะเทอะนะ ถ้าถนอม ดูความสวยครับ 16 กิก GDDR6 แรงนะเนี่ย เล่นเพลินนะอุ้ย ขาวยันสายไฟเลยอ่ะ นี่ heat pipe heatsink นะ ดู Back IO Panel ดูความสวยสิครับ ด้านบน ทุกอนู นี่คือแบบซูม จัดๆเลยนะ Steel Legend ต่อไปเพิ่ม 8+8 ให้มี Power Supply เป็น 80 พัทนะครับ LED Off On R ARGB Heater ซูมเข้าไป อ๋อ เปิดปิดไฟ ARGB ได้ด้วยนี่หว่า มีสวิตช์ on คือเปิด off ปิด แล้วก็ด้านหน้าครับ ทุกอนู โอ้โห งามแบบ งามจริงอะไรจริงอะ ถ่ายรูปเนาะ สวยจังเลย Steel Legend 1 2 แชะ ถ้า ASRock ก็ต้อง Steel Legend 1 2 แชะ ถ้า ASUS ก็ต้อง ROG Strix 1 2 แชะ ถ้า Gigabyte ก็ต้อง Aorus 1 2 แชะ ถ้า Zotac ก็ต้อง Amp Holo 1 2 แชะ Steel Legend 1 2 แชะ พินทองครับ พินทอง สวย งดงาม พินทอง ตรงนี้ก็เป็นฝุ่น เนี่ย ปัดก็ออกแล้ว เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถูๆ เอานิ้วแค่นิ้วผมถูก็ออกแล้วดูดิ และไม่มีร่องรอยเลย ใช้ดีครับ Furmark นานมาก ก่อนจะมาทำคลิปนะ อุณหภูมิอะไรดีหมด รับชมผลงานได้ครับ ผลงานการทดสอบสินค้าแต่ละชิ้นของผมอยู่บน YouTube แล้ว คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกัน เร็วเลย เพราะว่า HDMI ไม่ติด ไวเชียโอเค ปิดไฟ เดี๋ยวไปถ่ายรูปนะ นี่ก็ขายนะครับ i7 ก็ขาย บอร์ดก็ขาย แรมไม่ขาย โอเค บอร์ดมีประกันยาวๆครับ มีกล่องด้วย คลิปนี้สวัสดีจ้า